สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้หวานก็ได้ตำบักหุ่งกับ ผัดเส้นเล็กจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ลุยเลยเนาะจ้าบ่ต้องเว้าหลายเนาะ โควิดระบาดบ่ต้องซีเรียสเนาะจ้า ใช้ชีวิตปกติเนาะจ้า อืม อืม แซ่บจ้า อืม มีไข่ต้มพร้อมจ้า อืม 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 อืมแซ่บจ้า ผัดเส้นเล็กอันคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ อยู่โรงเรียนขายถุงละบาท เส้นเล็กเส้นหมี่ อันนี้ก็ตำหมากโคราบี้คือเก่าล่ะจ้ะตั้งแต่หวานรู้จักอัน หมากโคราบี้บักหุ่งก็บ่ได้เงินหวานอีกเลย <laughs> บ่ค่อยซื้อบักหุ่งจ้ะเทิงมันอยู่ไกลนำร้านเอเชีย อันชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อเล่นเนาะจ้ะตั้งแต่เกิดเลยก็คือ กระท้อนจ้ะทุกคน คือแม่น่ะอยากกินหมากกระท้อน แล้วพ่อไปซื้อให้บ่ทันตอนตอนท้องอันหวานเนาะจ้ะ ทีนี้ก็เลยได้ชื่อ ได้ชื่อต้องจ้ะ แม่บอกว่าแต่แต่อัน ตอนแรกนะแม่จะตั้งชื่อว่าต้องบัดทีนี้มันบ่มีคนเอิ้นเขาก็เอิ้นว่ากระท้อน บางคนก็เอิ้นว่าท่อนจ้ะ นั่นล่ะจ้ะก็ที่จริงแล้วก็ชื่อกระท้อนล่ะจ้ะ ทีนี้พอใหญ่ขึ้นหมู่ก็ หลายๆคนก็เอิ้นว่ากระท้อนหวานกระท้อนหวานเขาว่าหวานหวานเนาะจ้ะ ทีนี้ก็ได้ชื่อหวานมาเลยจ้ะ นั่นล่ะจ้ะที่มาของ ของชื่อ ชื่อเล่นเนาะจ้ะ แต่คันไผอยากเอิ้นกระท้อนหรือ หรืออั่น หรือหวานก็ได้เด้อจ้ะ หันเบิดละจ้ะ <laughs> หลายชื่อเนาะ เดี๋ยวคันเอิ้นกระท้อนก็ ก็จะคือดาราจักหน่อยเนาะจ้ะแม่นบ่กระท้อนอันอ้อยกระท้อน นักร้อง นักร้องดาราเด้เนาะจ้ะ อืม อืม อืมแซ่บจ้า ตำหมูยอโคราบี้ ใส่แครอทนำจ้ะ ก็ถามแม่แล้วเนาะจ้ะเรื่องชื่อเล่น แม่ก็เว้าสู่ฟังแบบแบบนี้ละจ้ะ มื้อนี้อากาศดีจ้าทุกคน ทางเยอรมันวันนี้สิบสององศา แดดจัดค่ะวันนี้ อืม คันกินคือหมูก็ขออภัยนะจ้ะ มันแซ่บจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ คำใหญ่ๆโลดเนาะจ้ะ อืม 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 อัน ทุกคนเป็นคือหวานบ่จ้ะ <laughs> หรือหวานเป็นผู้เดียว เวลาอัน เฮ็ดวิดีโอนะจ้ะบ่ค่อยถนัดเบิ่งเบิ่งอันรูกล้องแหมจ้ะ จะมักเบิ่งอันหน้าจอเนาะจ้ะมันก็เลยอั่น กลายเป็นว่าหวานหวานบ่ บ่แนมกล้องแหมจ้ะ อันมีอัน แม่เก๋ ขอบคุณแม่เก๋ด้วยจ้าที่เขามาคอมเมนต์บอกหวานว่าน้องหวานนั่นสังเกตเบิ่งหลายคลิปแล้วจะจะบ่ค่อยอั่นเบิ่งกล้อง จ้ะแม่นอีหลีจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่เก๋ที่ ที่บอกหวานเนาะจ้ะ มันมันบ่ชินแหมจ้ะแต่อันก็พยายาม เบิ่งกล้องละจ้ะตอนนี้ หวานหวานเบิ่งกล้องอยู่แม่นแม่นบ่จ้ะตอนนี้ อืม แม่นนั่นล่ะเนาะ <laughs> ที่ผ่านมาก็เบิ่งจ้องเบิ่งเบิ่งเจ้าของอยู่หน้าจอ หน้าจอเนาะ บ่ได้เบิ่งท่านผู้ชม แซ่บหลายจ้ะ อืม แซ่บแห้งจ้ะ ส้มตำโคราบี้ อืม อืม แซ่บแซ่บจ้ะ อืม อืม แต่ปานนั้นก็ก็ยังบ่ค่อยชินอยู่จ้ะเบิ่งอัน รูกล้องเนาะเวลาเราเฮ็ดวิดีโอแล้วก็เว้า หลงตลอดจ้ะหวานมักเบิ่งจอมันใหญ่ดีมันเห็นเจ้าของนำนะจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้า อืม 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 โอ้ยแสงมาแล้วจ้า แสงบัดมาบัดบ่เนาะจ้ะ อืม อ๋อ ตำบักหุ่งกับผัดเส้นเล็กกับเข้ากันดีนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ ตำบักหุ่งกับผัดเส้นเล็กกับเข้ากันดีเนาะจ้ะ ไข่จ้า